ถามว่าวันนี้เนี่ยเราวัยรุ่น ลองถามตัวเราเองพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ที่โทรเรามาทุกวันทุกวันเนี่ย เบอร์อะไรบ้างที่โทรมาแล้วเรามีความสุข ถ้าวัยรุ่นแน่นอนครับไม่มีคนอื่นนอกจากแฟนและความรัก แต่ผู้ใหญ่หรือพวกเราทั้งหมดหรือวัยรุ่นเองแปลกไหม มันจะมีอยู่เบอร์นึง โทรเข้ามาทีไร น้อยคนที่จะดีใจว่าเบอร์นี้โทรเข้ามา ถ้าไม่โทรมาถามว่ากินข้าวหรือยัง ก็จะโทรมาคุยเรื่องเดิมๆที่เคยคุยกับเราเมื่อ10 ปีที่แล้ว บางทีโทรมาบ่นบ้าง บางทีโทรมาไม่มีอะไรคุยเลยพี่น้อง เบอร์นี้จะขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงระยะเวลาหนึ่ง วันที่เรารำคาญวันที่เราเหนื่อยวันที่เรามาอีกแล้วเบอร์นี้มาอีกแล้ว แต่เชื่อไหมครับ วันหนึ่งในชีวิตพี่น้องจะคิดถึงเบอร์นี้ที่สุดวันที่เบอร์มันไม่โชว์อีกเลย นั่นคือแม่ครับพี่น้อง ที่ผมไม่เอ่ยพ่อเนี่ย เพราะจุดเด่นระหว่างความสัมพันธ์กับลูกต้องยอมรับว่าแม่เขาคือที่หนึ่ง ทำไมวันนี้เราจึงเป็นอย่างนั้นพี่น้องครับมะโทรมาบางทีใช้งาน บางทีมีธุระบางทีต้องไปไอ้นั่นบางทีบอกมึงมาเดี๋ยวนี้เลยเคยเจอไหม ติดธุระบอกไม่รู้มึงมาเลย พอระวางท่านนั่นแหละเครียดแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วมาบางคนต้องดูอาก่อนรับ ดอเลยนะพี่น้องอัลลอฮ์ ทำไมอะครับบอกนี่คือแม่ แล้วแม่ จะเป็นแบบนี้ตลอดกาล แม่จะไม่มีทางเปลี่ยนนิสัยนี้จนตาย จนพี่น้อง ถามแล้ววันนี้เราบอกเขาว่าและเตือนผมด้วย เขาบอกวันนี้เราจะยังคงเป็นเด็กตลอดกาล มาดามัตอุมมุฮุฮัย ตราบใดที่วันนี้แม่ยังหายใจ เราจะยังคงเป็นเด็กตลอดกาลครับ จริงหรือไม่